ว่าหัวหน้านั่นก็นั่งนิ่งทีเดียวเนี่ย
เพิ่นว่าอยากฟังเพียงตกลงเพลงเมื่อกี้ เอฟ ซี มาเพิ่นบ่ได้ฟังนะคะมาว่าท่านหรือเสียงบ่ได้ยิน
มาว่าท่านบ่ เออต้องเอาไม้นี้ให้ยังต๊อกหน่อยไม้นี้มันไม่ดีอ่ะ
นะคะ โอเคค่ะ
ฟัง เพลงยังต๊อกสิห้องเพลงให้ฟังครับไปมากมาท่านมาหันครับแชร์ไปครับ
ยังนะยันบุญ
หัวสิงไข่นะครับเนาะจ่าร้อยเฮนนี่นะครับขับร้องโดยยังต๊อกนะครับขออนุญาตเบิ่งสิน
ชิงใครนะ
นี่
นี่
อ่ะ
ค่ะ
จัดไป สวัสดีครับที่เราศิลปินจะเรียนถึงปากกึ่งทีเดียว
สวัสดีครับผมยังต่อครับ
เสร็จแล้วก็มาได้เป๊กเลยว่าเอาวัวออกมันเป๊กมันนักเลงโลด
<laughs>
จัดไปครับหัวสิงไข่
ยานเด
โปรดฟังให้ไพเราะครับ
ยานบุญบ่สมดุลเจ้า ยานพากะเดา คมคมบ่สมลาบไก่
ลูกคอลูกคอ
แม่นบ่นอ เจ้าว่าหักอายกว่าไผ
ว่ามันเตรียมงานเว้ย
ยานมาที่แกงเว้าใส่ ให้อายคึดน้ำหอนหอน เจ้างามลาวันเปียปานนางฟ้า
ห้องไปที่ล่ะ
ผู้
เออ
งามคำ
กูหาขี้เขาอยู่ดิ
เจ้าเป็นหงส์ สูงทรงกว่าอายกาดำเมื่อไรปล่อยใจพลัง ยานเจ้าทำให้อายช้ำใจ
โอ้ยกูสิรับ <laughs>
ยานเด
ลูกคอ
ยานใจ เพมา
สุดยอด
เศรษฐีเงินทาง มาอ่อนพานางจากไป เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่าอายกาดำ เมื่อใด
สุดยอด
ใจตะลำยานเจ้าทำให้อายช้ำใจ
แจ๋ว
ยานเด ยานใจเพมัง เศรษฐีเงินทาง มาอ่อนพานางจากไป
แจ๋ว
เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่าอายกาดำ
โอ้โหแม่งคล่อมคีย์หมดเลยห้องไป
ยานเจ้าทำให้อาย
กูกระชิ้นกระสร้างเด่นเขาเลยเนาะ ลืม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 จีน
เริ่มสินครับเริ่มสิน
ขอบคุณพี่วารุตนะคะ ส่งดาวสิบดวงค่ะ
ยานเด ยานใจเพมัง
จัดไป
เศรษฐีเงินทาง มาอ้อนพานางจากไป อายเป็นคน ติดดินคือหัวจิงไข่ ยานเจ้าเอาไปตัดใบ ทิมไว้บ่ปากลงดิน
เสียงไหม หัวข้อเก่าสั่นด้วยวะ สวัสดีพี่น้องสวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพี่น้องครับ ร้องยังไงให้ข้ามคีย์ร้องยังไง ร้องยังไงไม่ถูกคีย์แล้วก็ตีกระเด็นได้เป็นไงวงกกแต้บันเทิงศิลป์คักบ่พี่น้อง บ่ของเพลงตีกับบ่ถึงบ่ดิกีตาร์เด่นได้เฉย ใช่ไหม
พี่ว่ายัดจังไหนปะยัดจังไหนก็ได้
วุฒิกาฬสินธุ์
เออยัดจังไหนก็ได้เดี๋ยวเอา
วุฒิกาฬสินธุ์เด่นบ่คือพี่โจก็ตีไม่เข้าจังหวะยังตอกนะ
ไม่ เมื่อเมื่อกี้พี่ต๊อกแกร้องถูกแล้ว แต่พวกเราทำดนตรีผิด
โอ้
เล่นผิดครับผม
ขออภัยอะไรพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปสอบกันไหม
ต้องต้องต้องขออภัยด้วยพี่ต๊อก ต้องขออภัยพี่ต๊อกด้วยนะ
อืม โอ้เข้าใจแล้ว ถึงโป๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รำคาญฟังให้จบนะครับหัวจิงไข่ร้องโดยยังต๊อกนะครับผม
นะครับทุกกำลังแรงใจทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เร็วๆนี้นะครับผู้บ่าวบ้านๆเฮานะครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
อายผู้บ่าวบ้านบ้าน น้องสาวคนงามสิฮักอายอยู่บ่นอ มีรถอีห่างพ่อได้ขี่ก็ดีแล้วนอ มีรถอีห่างพ่อได้ขี่ก็ดีแล้วนอ บ่มีรถเก๋งให้น้องเปิดแอร์นั่งรอ น้องสาวคนห้ามที่ฮักอายจักหน่อยแน่บ่นอ ให้อายโทรเจ้าบ่ฮักก็บอกอายแน่เด้อ ไอ้ผู้บ่าวบ้านบ้านอยู่ให้อยู่หน้าก็หน้าดำหน้าแล น้องสาวคนงามผู้หน้าใส่แก้มแดง น้องสาวคนงามผู้หน้าขาวแก้มแดง สิหักบ่นอผู้บ่าวหน้าดำหน้าแลแล หักอายจักหน่อยในแม่พ่อให้อายดีใจ หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ ไอ้สิบ่ได้มารบกวนเจ้าอีกเด้อ บ่มีห้องนอนให้น้องเปิดแอร์เย็นๆมีแต่เถียงหน้ากลางเต้นแอมไม่อัดราคาบ่แพงแนวอยู่แนวกินกับบดีปันใดดอกสาวแก้มแดงแนวอยู่แนวกินกับบดีปันใดดอกสาวแก้มแดงมีแต่อ้อมกบอ้อมหัวใส่พักกะแยงแล้วน้องสาวแก้มแดงสิฮักผู้บ่าว บ้านบ้านบ่น้อง ไอ้ผู้บ่าวบ้านบ้านอยู่ให้อยู่หน้าก็หน้าดำหน้าแล สาวคนงามผู้น่ะใส่แก้มแดง น้องสาวคนงามผู้น่ะขาวแก้มแดง สีหักบ่นอผู้บ่าวหน้าดำหน้าแลแล หักอายจักหน่อยในแม่พ่อให้อายดีใจ หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจ หากบ่น้องมีผู้บ่าวอยู่ในใจไอ้สิบ่ได้มารบกวนเจ้าอีกเด้อ บ่มีห้องนอนให้น้องเปิดแอร์เย็นๆมีแต่เถียงหน้ากลางเต้นแอมไม่อัดราคาบ่แพงแนวอยู่แนวกินกับบดีปันใดดอกสาวแก้มแดงแนวอยู่แนวกินกับบดีปันใดดอกสาวแก้มแดงมีแต่อ้อมกบอ้อมหัวใส่พักกะแยงแล้วน้องสาวแก้มแดงที่ฮักผู้บ่าวบ้านบ้านบ่ มีแต่อ้อมกบอ้อมหัวใส่พักกะแยงแล้วน้องสาวแก้มแดงที่ฮักผู้บ่าวบ้านบ้านบ่นอ
สวัสดีโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สโลกีตาร์ สุดใจดีครับพี่น้องครับนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ